อันนี้ไม่รู้ต้องถามพี่ซี
แต่เขาน่าจะลงทางโน้น
โห มันก็ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย
แต่ทางนู้นเหมือนเดินง่าย
สแลกหน่อย
เฮ้ยแรกใช่ไหมครับ
อืม
เหมือนจะ
ได้ละ
ได้ เหมือนจะจับดีนะแต่แบบ
โอเค
แอบเสียวอะดิ
tension นะครับ
tension
tension ครับ down
ช้าๆค่ะ ไปนิดนึง โอเค ลง
ลงเลยใช่ไหมครับ
ลงเลยหมดแล้ว ง่ายอันนี้พี่ชิว
ดูมุ้งไงครับ
แต่ไม่มีใครไปทางนี้เลยนะ
ผมก็ไม่ไปแล้วพี่เอบอกไป slope ไป
ก็ดีอ่ะ
ผมไปกินดีกว่า
แห้งน้ำขึ้นมานี่ เสร็จแล้ว
เหมือนจะเหยียบดีแต่มันหลอกเรา
แต่รู้มูฟแล้วก็ไม่ยากครับ
ถ้าไปทีต่อไปจะไปหมูพี่ปะ
ไม่ฮะก็ไปพิมพ์เหมือนเดิม
ดีนะไม่ต้องไป
ต่อไปผม
โบบะ
ต่อไปผมก็พิมพ์เหมือนเดิม
ให้แป้งลองก่อน
เล็กมาก
แฟลก
พิมพ์ใช่ไหม
แต่ว่า
ผมดึงขึ้น
มัน
เจ็บ
อืม
แล้วลงไปปุ๊บ
มันคมแล้วก็ ขาไม่ได้ดีมากถ้าเกิดสมมติว่าพี่ออกขวามันมีขา
ยากนะเนี่ย
แต่มารอบหน้าผมก็อยู่
งั้นว่าซ้ำแบบอย่าพักไปนานดิ
ข้างๆผมยังอยู่ไหม
จริงๆถ้าเราอยากเดินใกล้เราเดินทางนี้ได้ที่ใส่รองเท้าปีนเลย แต่มันร้อนอ่ะเนี่ย ทางนี้เดินสบาย
ตรงๆเลย
พี่เดินเหงื่อท่วมเลยนะ
ทางไหนวะ
งั้นผมไปวิ่งกับพี่เออีก
เหมือนจะดี หาตัวจับไม่เจอแฮะ
วันนี้ หกรูทถ้านาขวา
ต้องไปไหนต่อ รู้งี้ให้เขาเปลี่ยนไปจอดีกว่าไม่ต้องรอ
กดดันแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนข้างล่างเขายังไม่อยู่
เขาคือแต่ความเขาโอเคเขาอีกสักพักเลยอ่ะ อันนี้เหมือนกันไม่ต้องกดดันถ้าไม่จบพี่ขึ้นได้อีก
สแลก พี่เอาตัวนี้ด้วยนะ เหมือนจะไม่จบครับ
อันนั้นไม่เกี่ยวเว้ย
เอาตายแล้ว
อันนั้นไม่รู้เป็นฉันทำไม่ได้
เดี๋ยวไต่เส้นเชือกนี้ขึ้นไปช่วยดึง
เออแต่ว่า มันสามารถที่ปีนจากทางนี้ได้ไหม
ได้ขึ้น
ได้อยู่ครับ
เดินขึ้นไปได้
ลืมมอง
เพราะว่าพอจับขอบแล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้เลย
เดินขึ้นไป anchor ได้
ข้างบนคือมันเดินถึงกันได้
ใช่ใช่ครับมันเป็นเนินเป็นร่องแบบยืนได้เลยข้างบน
เดินเป็นหินให้เดินเป็นร่องให้เดิน ไม่ได้พอขึ้นอันนี้ปีน
ปีนขวาออก
ปีน
ไปปีนข้างๆได้เลย
ง่ายนี่หว่า
มันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
<laughs>
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะมาลงนี้พี่จะไปร้อย anchor นี้แล้วก็ลง
ใช่
ใช่
เอบอกง่าย
เออสนุก อันนี้ง่ายกว่าอันนี้ ง่ายกว่าไหม ง่ายกว่า6B อันนี้
ฮึบ
ได้ใช้แรงไม่ทันปั๊มเลย
ขามันทั้งทางที่เอชอบ
อ๋อ
ใช้ขาตลอด
แล้วก็
ตอนแรกปีนอันนั้นปั๊มไม่หายปีนอันนี้หายปั๊มเลย เพราะว่ามันแบบเหมือนกด
สแลก
ใช่
อะไร
ระวัง มือแบบจับเบาๆก่อนแล้วก็
เอ้ยทางเดียวกันชอบ
ที่ดีชอบที่ดีสมัคร
ถนัดทางนี้เหมือนกันไม่ถนัดทางนี้
โอ้แฮงคือแบบได้ยินเสียงหัวใจออกมาทุบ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 
หายใจแรงมากตัวเองได้ยินแบบ
ใช่
แรงมาก
แค่นี้เอง
ไปซ้าย แล้วเข้าขวา
มา มาเร็ว
ว่าของเรามันลื่นแน่เลยอ่ะ
ไม่เลื่อนไม่เลื่อน
มันดีมันดีมันสนุก
เห็นไหม
ลื่นก็ไม่เอา
ไม่มี dynamic แล้ว
สตาติกหมดเลย
แต่ติดหลายท่าด้วย
คนที่หลายท่า
กินก็ได้ลงก็ได้
มีหลายเวต้าด้วย
เยไปเหมือนเทมโปไหม
พี่เอ๊ะออกขวาไปทะลุ พี่เอไม่ได้แตะดินเลย
อ๋อ ออกขวาไปตรงขอบเลยใช่ไหม
เนี่ยคนละขอบ
พี่เองชอบทุกอย่างที่มีขา
โอ้
ดินเล็กๆ
มีเหี้ยไม่เป็นไรขอขา
โอเกีย6 ปีขึ้นท่าพีเอ
ถ้าเกิดแบบพี่หาขาแถวนี้
มันไล่ละ
พี่ก็จะดูขาตรงเอวขาตรงนมยกขึ้นไปแล้วกดไปเลย
ใช่
มันไล่แล้วครับ
แต่พอกดไปเลยปุ๊บมือค้าง
มือเคว้ง ไม่พอกดไปเลยไม่มีมือมันก็จะนั่งอยู่ที่ขา
แม่งไม่มีขาเลย
แตะไว้
เหมือนล็อกโอเวอร์กลับขึ้นมาบนขาให้ได้
จะกลับแล้วจะกลับแล้ว
ใช่เหมือนมันต้องไปยืน squat อยู่นั่นนะ
เนี่ยคือไม่ต้องมีมือก็แบบ
แต่ถ้ารองเท้าครับมันไม่ยาก
บอกแล้วว่าให้ใส่รองเท้าสบาย
โอ้ย
อ๋อต้องตามไปติดจับ
แต่รอยผมไม่มีเลย
ที่ขนาดแบบ
เชี่ย
ใช่ไหมไปสายดีๆ
งงดิ
มือกระโดดไม่ได้
จะมี
ผมมีแต่รองเท้าปกติมาก
เท้าเล็กๆอยู่บน ไอตัว quick draw ครับ มันจะมีแค่แง่งเล็กๆเลย
นี่เหรอ
ใช่ อันนั้นแหละครับ
เลวร้ายมาก
มีแค่อันเดียว
มีสองพักด้วยนะจ๊ะ
เลวร้ายมาก
ตรงนั้นแล้วขึ้นอีก
ของที่เป็น
รองเท้าไม่ดีด้วยดิ
เอาไว้ถ่ายอุปกรณ์
แล้วก็รีบพุ่งไปจับตัว
แต่มันไม่เห็นใช่ไหม
โมโนครับ
โห หนักนะเนี่ย
มันต้องรีบอัดไปเลยครับ
มันมีรู
ข้างบนไม่มี
หาทางอื่นก่อน มันไรแล้ว
ไม่ก่อนแป้งก่อน แป้งก่อนมึง น้ำไม่ต้องดู
แล้วหันหลังเลย
น้ำขึ้นเดี๋ยวพี่ดูนะ
เอาเหรอ
ถึงแม้ว่าพี่แป้งขึ้นน้ำก็ไม่
อ่ะอย่าเกี่ยงกันมึงเดี๋ยวมึงนี่5 โมงแล้ว
เป็นพี่เอกระโดด
โหย
ทุกคนใครไม่โดนพี่ดุนี่คือประหลาด
พี่เอจะแบบ
ไม่พี่เอจะดุขึ้นไป next level อีกเลเวลนึง
สามารถบอกพี่เอจะดี
พี่เอบอกว่าทำนี้ทำนี้ทำนี้แจ้งมาทำอีกท่าหนึ่ง
ไม่หรอกพี่ไปถามอาม่าบอกว่าพี่ดุไหม
ขาไม่มีว่ะ
เขาบอกว่าใจดีมาก กวนตีนหรือบางทีก็แกล้งอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรให้จับแล้ว ไม่งั้นก็ไปขวา
ตรงนั้นมัน
เป็นคำแนะนำที่ดีมากค่ะ
ตรงที่นิ้วแหย่มันเตี้ยไปแล้ว
หมดแรง ไม่ยากนะ แต่ว่า ต้องเป็นรูแรก ๆ ที่เราปีนนะ คือแรง
ก็โอเค
มันนิ้วสองนิ้ว แต่จับนิ้ว
หรือนี่
ลองจับดูครับ
3 นิ้วรวมนิ้วโป้งอ่ะ
หรือว่าพี่แป้งจะไปขวาเหมือนพี่เอส
ไม่มีเหรอ
ขอบขอบ
ขวาครับขอบขวาตบเลย
ไปโลกเจ็บมือ
ขวาขวา
ขอบ
ขอบขอบเลย
ขอบเลยครับขอบ
ออกตบเข้าไปข้างบนนู่น
เออหาขาวางขอบ
ใช่ครับใช่ แล้วก็ขอบไปเรื่อยๆเลยครับ
ค่อยๆไล่ขาซ้ายตามขึ้นมาใช่
เก็บเลยปะ
เก็บได้เก็บเลย
ขอ take กันได้ไหมครับ take ครับ
ค่อยๆไล่ขอบไปก่อน ยืน ยืนไล่ขอบแล้วก็ยืน
ถ้าขาขึ้นรูนั้นได้ก็จบแล้วครับ
เออ
ขอพักแป๊บหนึ่งนะครับ
สวย
ได้แล้ว
จบแล้ว
แป้งไล่มือขึ้นไม่ต้องเอาตัวขึ้นมาเยอะ แล้วก็ออกมาทาวเวิร์ดออกซ้ายมาก็ได้
เออใช่น้ำผิดเอง
ใช่ไปจับขอบบนอีกทีนึง
เข้าไปทำตัว
เข้าไปต้องปีนออกมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไล่ขามาสวย
สวยงาม
สวยค่ะ
เล็งขาซ้ายเล็งขาซ้ายหาที่วาง สวยจบ
เย้
เย้ผมไม่ต้องเก็บแล้ว Safety
เชิญช่างค่ะ
Tension
เรียบร้อย วันนี้สนุกมาก ง่ายทุกรูทอ่ะ
ไม่เคยปีนวันนี้หรอ
ง่าย
อ๋อ
ง่ายนะ ผมว่ามันง่ายนะ
ใช่ก็พาปีนง่าย
แต่
บอกให้ปีนยากก็ไม่ปีน
เมืองกาญบัดซบที่สุดแล้ว เอาจริง เมืองกาญนี่แบบโกรธอ่ะ
เมื่อไหร่ดีเมื่อไหร่ดี
รถผมพังเพราะเมืองกาญนี่แหละ โคตรละครชีวิตเลยอ่ะ วันนั้นอ่ะ บอกเลย
อยากไปนะแต่15ไม่ว่างวีคถัดไปป่ะ
ครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ
เออเดี๋ยวบอก
<laughs> พักหน่อยพักหน่อย
เอาวีคเสาร์หน้าเข้าล็อกเดอะเมนกัน
ครับ
เพราะมีน้องจะไปเรียนลีดไปดูนางนิดนึง
ไซโยกใหญ่ไซโยกน้อย
อ๋อไปภูเต่าจริงๆสยโยกใหญ่สยโยกน้อย
จำชื่อหมู่บ้าน
<laughs> ใช่อ๋อใช่ไหมครับ
เนี่ย ใช่
โคตรยาก แต่จบนะ เทค เทค อยู่นั่นแหละ
เกตผีไง
ไม่รู้
อันนั้นเป็นเอาดอกครั้งแรก
เอ้ยตอนนี้อาจจะสบายแล้วก็ได้นะ
เหรอครับ
ตอนนั้นมันใหม่ๆอยู่อะ
เอาดอกครั้งแรกเขาจีนแล
อ๋อเหรอ ไม่น่าฉัน
ฝั่งวัดนั่นแหละ
แล้วฝั่งวัดปีนพวกรูทใหม่ไปยังดอกใหญ่ใบเยอะ
ผมไม่รู้เลยครับว่ารูทมันชื่ออะไร ผม <laughs> ดูว่าตรงไหนมีโบ๊ทแล้วมีเจอท็อปแล้วผมก็ปีนเลย
แล้วทำไมรู้จักสยโยกไหนสยโยกใหญ่
มันเขียนไว้ฮะ
อ่า
เขียนไว้ตรงข้างล่าง <laughs> ไซโยกใหญ่ไซโยกน้อย เอ้าจัดเลย น่าจะง่ายนะ
ก็ประมาณ6 ปีนะ
ก็ตอนนั้นแบบ น่าจะแบบไม่รู้เป็นไร ไม่มีแรงด้วยมั้ง ตอนนี้6 ปีก็สบายแล้ว
เออต่อไปให้เป็นผู้นำหมู่บ้านละ
<laughs>
เพราะว่าพวกพี่ยังปอดแหกอยู่เลยเราเตี้ย
จริงเหรอครับ
ก็กลัวไว้ก่อน
ปีน
มันไม่เหมือนในยิมที่มันเห็นน่ะ
อ๋อ ก็จริง ผมก็งมไปเรื่อยอ่ะ เรามาถูกทางใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
จะไม่หลงใช่ไหม ถึงเวลากลับบ้าน วันนี้สรุปรวมไป
6
6 รูท
7 ของเบน7
7 ปีนเยอะมาก <laughs> ปีนเยอะจริงๆ โอเค ออกจากป่ากันดีกว่า
วันหลังมางูฉลาดดิดีเลยให้
ตัวไหนฮะงูฉลาด
7A ตรงนั้นน่ะ
ที่เป็นไฟเผาเหรอครับ
เออ
ผมมาถูกไหมเนี่ย
ไปอีก
ต้องไปทางนู้น
ห้องนั้นมายังวะ
ยังเลยครับ เรา
เขาจะรู้ไหมว่าเราเดินมา
น่าจะไม่ดู
บางคนเขาก็ ไม่อยาก เขียนเยอะ
ทำไมครับ
ก็ทำลายธรรมชาติป่ะ
โอ้ย
แต่อย่างบาง คนเจ็บบางคนเขาก็ไม่อะไร
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เขียนตัวหนังสือเล็กนิดเดียวเอง
ขนาดอย่างนี้ที่น้ำผายังมีประเด็นเลยฝั่งแม่น้ำอ่ะ
มีปัญหากันด้านข้อกฎหมาย ต้องไปคุยกับอุทยานนะครับถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ทางนั้นเขาไม่ได้เห็นความสำคัญของกีฬานี้
เดี๋ยวผมไปบอกนายกให้แล้วกันครับ เดินก็เหนื่อยแล้วครับ วันนี้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรเลยถ่ายแต่ตอนปีน ไม่ได้ละ
แต่มีรูปภาพนิ่งนะจะเห็นแต่ข้างหลัง
เห็นแต่ตูดเห็นแต่อะไรไม่รู้
เอาปะ
อะไรครับ
เอาปะรูป
ของผมเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ภาพข้างหลังเอาปะไอ้ภาพแกแหละ
เอาหมดนะครับ มีอะไรก็เอาครับ
จะมีลง story แล้ว mention ไปบ้างฉันถ่ายได้แต่ตูดนี่แหละ
อ๋อโอเค ตูดใหญ่ซะด้วย เอ้า
ดีแล้วถ่ายแต่ตูดไม่ถ่ายหน้าถ่ายหน้าจะเห็นว่าปากดีเอ้
ทำไมครับ โอ้
ย
ไม่มีเสียงไม่มีเสียง ไม่มีเสียงก็ไม่รู้
อืม
แบบปีนไปสักครึ่งทางแล้วไม่ไหวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะลงมาแบบไม่ต้องทิ้งพวกควิกดอหรือว่าอะไรไว้ มันก็มีทริคอยู่แต่ ทำไปทำมาเชือกก็ติดอยู่ข้างบนตลอด เขินเลย
ไม่เคยดูเลยว่ะ
เดี๋ยวผมส่งให้พี่ แต่เสี่ยงนะทำผิดตายเลย
เออไอคลิปที่โค้ช belay นักกีฬาเราตกถึงพื้นอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นงงตรงที่ว่าทำไมถึงพื้นวะ เพราะว่ามันก็อยู่สูงแล้วอ่ะ
ก็ มือเขาสแลกเยอะแล้วก็มือจับแค่2 นิ้ว
เขาคุยไป belay ไปแล้วก็เขาไม่ได้ดูคนปีน
ใช่ ไม่ดูเลย
เห็นแค่นั้น
แค่นั้น
แล้วเขาไม่ได้จับเชือกเหรอคะ ดูไม่ออก
เอานิ้วชี้ กับนิ้วกลางคีบเนี้ยเหมือนคีบบุหรี่
แต่จริงๆมันก็ต้องล็อกป่ะ
เพราะมันคีบในองศาที่กีกีมันไม่ล็อกไงครับ คีบแบบว่าส่งเชือกอะ
แต่เขาควรจะ
มือขวาก็กำอีก
จับแบบไม่หมายถึงว่าไอ้กำอ่ะมันต้องกำไม่แน่นมันต้องพร้อมให้มันเด้งขึ้นอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
เขาพลาดตั้งแต่เอามือคีบแล้ว จับก็ไม่ใช่แล้ว
ประมาทว่ะ
มันชิวเกินไงเขา
แล้วนางเป็นโค้ชแบบทีมชาติอย่างนี้นางไม่น่าจะแบบ
ใช่ ทีมชาติฝรั่งเศสอะเนาะ นักกีฬาขาหักเลย
หมดอนาคตเถอะ
จบข่าว
โค้ชอะ ทั้งโค้ชทั้งนักกีฬาก็นักกีฬาไม่น่าจะกลับมาได้แล้วอะ
ครับ กว่าจะหายมีคนขี่มอเตอร์ไซค์วิบากมาด้วย อย่างเท่ วิวภูเขา วิวสวยมาก ทางขึ้นอีกทางหนึ่ง
อยู่ตรงนี้
มันจะเป็นยังไงครับมีอะไรเป็นสัญญาณให้เราหรือเปล่า
ไม่มีแต่ว่าทางมันกว้างแล้วก็พอเดินไปสักพักก็จะเห็นริบบิ้นชมพูเหมือน
อ๋อ นี่ไง
ตรง ป่า
ป่าไผ่นี่
ก็คือเดิน ไปตามทางนี้เลยมันก็เห็นทางอยู่นะ
มันก็โล่งๆดีนะครับ
ใช่ก็เดินเข้าไปเลยเดิน
ตัดไปเลย
เดินไปเรื่อยๆเดินไปจนพ้นมันก็ทางมันก็จะเห็นเป็นรอยเดินเท้าแล้วก็เห็นริบบิ้นชมพู
ว่าไงครับ จบแล้ววันนี้
เดี๋ยวแวะบ้านจีล้างมือ
ปีนไป7รูท ชิวๆง่ายมาก
ถ่ายคอนเทนต์
Secret Garden นะครับ อย่าลืมมาปีนกันนะ ง่ายง่ายทุกรูทเลย จริง เป็น 66A เหมือน 5C อะครับ ลองดู เยี่ยมมาก ใครที่จะมา Secret Garden นะครับ ให้เอารถ ที่เป็นเพลายกสูงมานะครับ เพราะว่า ทางเข้าอาจจะลำบากหน่อย เนี่ย ลองดูนะครับ แต่ถ้าใครขับรถเก๋งมาก็จอดไปที่ First Piece หรือว่าที่ไหนก็ตามที่มันเข้าถึงแล้วกัน เดินก็ประมาณ 2 กิโลครับ จากทางหลวงชนบท ก็น่าจะง่ายสำหรับคนที่ อึดถึกทนนะครับ แต่ใครที่รักสบายก็เอารถที่ ลุยป่าลุยเขามาด้วย <laughs> ก็ได้ วันนี้ก็ดีครับ ดี แนะนำให้ทุกคนมานะครับ เตรียมแค่ใจมาก็พอกับเชือก quick draw harness รองเท้า ชอล์ก โอเคนี่แหละ